ให้คำปรึกษาพัฒนาธุรกิจหลักๆ ครอบคลุม 7 หมวดด้วยกัน หมวดที่ 1 ให้คำปรึกษาธุรกิจวางแผนกลยุทธ์ในการแข่งขันทำยังไงให้เพิ่มส่วนแบ่งการตลาดให้ได้เปรียบกับคู่แข่งได้ รวมถึงเรื่องการหา partner
สมมติผมมีสินค้า ผมอยากขายออนไลน์ ผมไม่รู้อะไรเลย
ใช่ครับ
ไปหาคุณน้องsuebsak
ครับ
น้องจะดูแลหมดทุกขั้นตอน
ใช่ ผมก็มาวิเคราะห์การตลาดทำโฆษณา ติดต่ออินฟลูเอนเซอร์ตอบแชท รับออเดอร์ส่งของให้ ข้อที่ 2 ให้คำปรึกษาด้านการผลิตพัฒนาด้านบริการของธุรกิจของท่าน ออกแบบโลโก้ ออกแบบ packaging แล้วก็ประสานงานกับโรงงาน เรื่องการตลาดออนไลน์ เราสามารถทำให้ทุกคนได้ครบวงจรใน part ของ content มีทำ production หรือต่างๆ นานา
ขายของออนไลน์แล้วเราอยากได้การทำงานที่เป็นระบบ มีประสบการณ์เป็นมืออาชีพมาช่วยส่งเสริมให้แบรนด์เราเติบโตยิ่งขึ้น เราก็เลยเลือก Vcommerce
ปกติเรายิงเองอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องการที่ปรึกษาที่เขามีไอเดียมีความรู้ให้ประสบความสำเร็จ
ต่อมาเราก็สามารถเลือกอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดียต่างๆ นานา ข้อต่อมาก็คือเราสามารถทำ personal branding ให้กับท่านตั้งแต่การที่ดู character ของท่าน แล้วก็วางแผนทำยังไงให้ท่านเป็นจุดที่สนใจ
เริ่มวิเคราะห์ตัวคุณเองเพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์ เริ่มเข้าใจผู้บริโภคคนอื่นที่อยู่ในสังคม ซึ่งนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญของนักการตลาด
ข้อที่ 7 ก็คือเราสามารถบริหารจัดการคลังสินค้าให้กับท่านได้อย่างครบวงจรครับ
Vcommerce เนี่ยเป็นการตลาดอันดับหนึ่ง
พี่เขาเป็นคนแนะนำอะไรได้ดีมาก แล้วก็เป็นกันเองมากๆด้วยครับ
มีคนมาซื้อแฟรนไชส์กับเรามากขึ้น
เจ้าก็ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นลูกค้าก็เยอะขึ้น